ในร่างกายมนุษย์มีน้ำถึง70%ทำหน้าที่หล่อเลี้ยงเซลล์ และขับเคลื่อนการทำงานของอวัยวะทุกส่วนในร่างกาย จะเห็นได้ว่าน้ำมีความสำคัญ และเป็นปัจจัยพื้นฐานในการเสริมสร้างสุขภาพ อย่างไรก็ตาม ด้วยมลภาวะที่นับวันจะทวีความรุนแรงเพิ่มขึ้น การดื่มเพียงน้ำสะอาดจึงไม่เพียงพอต่อการรักษาสุขภาพ เราจึงต้องการน้ำดื่มที่มีคุณลักษณะเหนือกว่าน้ำดื่มทั่วไป สามารถช่วยฟื้นฟูสุขภาพ และเสริมสร้างภูมิต้านทานให้ร่างกาย
เครื่องทำน้ำดื่ม iWater มีสิทธิบัตรของเครื่องทำน้ำดื่ม โดยใช้พลังงานแม่เหล็กเพียงรายเดียวของโลก ได้รับรางวัลดีเด่น ผ่านการทดสอบประเภทที่ 42 และ 53 ของสถาบัน NSF ของสหรัฐอเมริกา ได้ชื่อว่าเป็นน้ำที่ดีที่สุด และเป็นรายแรกของเอเชีย ที่ผ่านการทดสอบของสถาบัน NSF และ WQA เครื่องทำน้ำดื่ม iWater ของบริษัทจาปีนอินเตอร์เนชั่นแนลในเครื่องใช้ไส้กรองเซรามิกจากประเทศอังกฤษที่มีประสิทธิภาพในการกำจัดเชื้อโรคและสิ่งเจือปนอื่นๆ ได้ถึง 99.9% ไส้กรองคาร์บอนกดอัดแรงดันสูงที่นำเข้าจากสหรัฐอเมริกา มีประสิทธิภาพในการกรองและละเอียดมาก ผ่านการทดลองโดยใช้แบบจำลองในคอมพิวเตอร์ เมื่อน้ำผ่านเข้าสู่ไส้กรองคาร์บอนกดอัดแรงดันสูงแล้ว อนุภาคของน้ำจะชนเข้ากับอนุภาคของคาร์บอนในไส้กรองน้ำเป็นจำนวน 2 ล้านกว่าครั้ง และผ่านระยะทางที่ยาวพอๆกับสนามฟุตบอล ดังนั้นจึงสามารถดูดซับสารโลหะและสารเคมีออกไปได้ถึง 99.9% แต่ยังคงไว้ซึ่งแร่ธาตุที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย เช่น แคลเซียม แมกนีเซียม และโพแทสเซียม หลังผ่านการกรอง2ชั้นแล้ว อนุภาคของน้ำจะได้มาตรฐานที่ถูกสุขอนามัย และปลอดภัย หรืออาจกล่าวได้ว่าจะได้น้ำดื่มที่สะอาด และมีแร่ธาตุผสมอยู่ในปริมาณมาก ส่วนการกรองชั้นที่ 3 ขั้นตอนการทำน้ำสะอาดให้กลายเป็นน้ำที่มีพลังงานนี้ ใช้หลักการดึงเอาสนามแม่เหล็กจากทั่วโลก และจากจักรวาลมารวมไว้ในช่องเล็กๆ คลื่นแม่เหล็กจะทำให้อนุภาคของน้ำที่ผ่านเข้ามา แตกตัวและจัดวางรูปแบบกันใหม่ ซึ่งก็คล้ายกับการฟอร์แมตแผ่นดิสก์ใหม่นั่นเอง ซึ่งทำให้เกิดการเรียงตัวของโมเลกุลน้ำที่เป็นระเบียบ เล็กละเอียด ขณะเดียวกันจะมีพลังงานเช่นเดียวกันกับสนามแม่เหล็กโลก กลายเป็นน้ำที่มีพลังงานฮาโดในปริมาณสูง เนื่องจากทราบดีว่าน้ำดื่มมีผลต่อสุขภาพ บริษัทจาปีนอินเตอร์เนชั่นแนลจึงวิจัยและพัฒนาเครื่องทำน้ำดื่ม iWater ออกมา โดยหวังว่าจะช่วยปรับปรุงสุขภาพร่างกายของผู้คนให้ดีขึ้น